สวัสดีครับ อยู่กับผม BLACKLiST กันอีกเช่นเคย โดยในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสุ่ม skin คู่รักวาเลนไทน์ใหม่ในปีนี้นะครับ นั่นก็คือออสการ์และก็นิ่งหลงหลง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมเนี่ยจะได้กระดูกประจำตัวของออสการ์ด้วยหรือเปล่า ซึ่งงบการสุ่มของผมเนี่ยผมขอสุ่มให้ได้แค่สอง skin ก็พอนะครับ อาจจะแบบว่ามีสุ่มเล่นๆอีกไปนิดหน่อยอ่าอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามันรู้สึกว่าจะเหมาตู้เมื่อไหร่ผมจะพักทันทีนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพอย่างร้านเติมเกม PowerPay เลย สามารถ search ไปใน Facebook ว่า P O W E R P A Y หรือว่ากดที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับ ทางร้านเติมเกม PowerPay เนี่ยมีหลากหลายเกมให้เลือกมากมาย ในนั้นเนี่ยก็มีเกม Douluo Dalu ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากเติมเกม Douluo Dalu ในราคาถูกๆก็สามารถเติมได้ที่ร้านเติมเกม PowerPay เลย แล้วก็อย่าลืมนะกดเลือกสนับสนุนสตรีมเมอร์เป็นช่อง BLACKLiST S วัน กันด้วยนะครับผม จากนั้นเนี่ยก็ทำการชำระสินค้ารอแอดมินเข้ามาเติมให้ได้เลย สะดวกเติมถูกเติมไวต้องที่ร้านเติมเกม PowerPay นะ ก็นั่นแหละครับ อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วย เราไปสุ่มกันเลยดีกว่าทุกคน โดยคลิปนี้ผมขอพูดไว้ต้นคลิปหน่อย ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้กระดูกวิญญาณ ผมก็จะมาแค่รีวิวแล้วก็พูดให้ทุกคนได้ดูว่าเออกระดูกนี้มันทำงานยังไง แล้วก็เหมาะสมไหมในช่วงท้ายคลิปก็แล้วกันเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าผมได้ผมจะทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวจะ test ให้ทุกคนได้ดู แต่ถ้าไม่ได้อย่างที่ผมบอกไปนะ จะไม่มีการ test จะมาบอกกันไปเลยว่ากระดูกตัวนี้เนี่ยมันคุ้มค่าถึงขนาดไหน เอาล่ะ มาพูดกันในเรื่องตั๋วครับ เรื่องตั๋วเนี่ยบอกเลยเลยว่ามีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยนะ จากปกติเนี่ยจะมีแพ็คประมาณ สามร้อยยี่สิบเก้า บาทใช่ไหม ตอนนี้มีแค่แพ็คเพชรครับ โดยจะมีแพ็คให้เติมแค่ สิบเก้า บาทแค่ครั้งเดียวนะ เติมเสร็จคือไม่ได้เลย โอ้โห โดยส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นแพ็คเพชรใช่ไหมก็จะมี หกร้อยอ่ายี่สิบเก้า เพชรหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็ประมาณ สามร้อย เพชร อ่า แล้วก็แพ็คสิบเก้า บาทอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเฮ้ยถามว่ามันดีไหมมันผมรู้สึกว่าโอเคมันก็ประหยัดมาเยอะเลยนะ แต่มีข้อเสียอยู่อย่างเดียวครับ นั่นก็คือตู้ตัวนี้เนี่ยมันเข้าตอนเที่ยงคืนใช่ไหม และมันมีบั๊กอยู่สิ่งหนึ่งครับ นั่นก็คือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไปกดแพ็คสามร้อยยี่สิบเก้า แพ็คหกร้อยเก้าสิบแปดเนี่ยก็จะหายไปทันทีเลยครับ หรือไม่ก็ไปเติมแพ็คสิบเก้า บาท แพ็คสองตัวนี้ก็จะหายไปทันที โอ้โห มันเป็นบั๊กนะ ไม่รู้มันเป็นบั๊กหรือว่าเกมเนี่ยจงใจอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ดีที่มีคนมาบอกก่อนนะ ซึ่งการซื้อเนี่ยก็จะเป็น หกร้อยเก้าสิบแปด แล้วก็ สามร้อยเก้าสิบแปด เพชร แล้วก็ไปเติม สิบเก้า บาทครับ คุณจะได้ทุกๆแพ็ค เออแบบนี้ถ้าเกิดว่าใครบั๊กในส่วนตรงนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เอาแพ็คกลับมา โอ้โหซวยเลยนะ เสียเพชรตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วก็แพ็คพวกนี้เนี่ยเป็นแพ็คที่โคตรจะคุ้มด้วย ถ้าเกิดว่าใครพลาดเนี่ยโอ้โหเรียบร้อย ดีนะ จริงๆผมเกือบเติมแพ็คสิบเก้า เกือบซื้อ สามร้อย ก่อนแล้วแหละ ดีที่มีคนนี้นะครับผมมาบอกไว้ก่อน ก็ทำให้ผมเนี่ยได้ทำการซื้อ หกร้อยเก้าสิบแปด เพชร แล้วก็ สามร้อย ตรงนี้นะครับผมคุ้มไปก่อนแล้ว ซึ่งการซื้อไปแล้วมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับทุกคน มันหายไปไหนก็ไม่รู้นะ เออ เอาเป็นว่าผมได้มาแล้วก็พอใจแล้วแหละ แล้วก็จะมีโปรโมชั่นครับ แพ็คหกสิบแปด เพชรนะครับผมประมาณ สามสิบ ตัวอีก รวมๆแล้วตอนนี้มีอยู่ประมาณ เก้าร้อย ใบครับผม ถามว่าต่างกับการเติมไหม ผมขอพูดเลยว่า เออก็ค่อนข้างต่างอยู่นะครับผม การเติมของผมในวันแรกเนี่ยก็จะประมาณ เก้าร้อย ตั๋วอะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดว่ามีแพ็คสามร้อยใช่ไหม ผมมองว่ามันก็ยังถูกนะ เมื่อวานนี้มีอยู่ หมื่นสี่พัน เพชร ก็หมดไปประมาณเกือบ สองพัน กว่าเพชรเองได้มา เก้าร้อย ตั๋ว ถือว่าโอเคครับ แล้วก็ไส้กรอกเนี่ยได้มาเยอะ กิจกรรมนี้ถือว่าใช้ได้เลย แต่ว่ามันบั๊กครับทุกคน <laughs> ถ้าเกิดว่าใครซื้อแพ็คผิดเมื่อคืนนี้ สามร้อย บาท โอ้โห เรียบร้อยเลย เอาละเดี๋ยวเรามาจับกันเลยดีกว่าครับ เราใช้สูตรเดิมครับ จับหนึ่งครั้งแล้วก็ไปจับห้าครั้งนะ เห็นเมื่อคืนนี้โอ้โหเขาพากันได้ของดีจะจัดเลยอะปึ๊บหกครั้งมาครับ โอ้โห มีแต่เศษเกลือ แต่ก็ได้อยู่นะ ขอกระดูก กดไปอีกห้าครั้ง ปั๊บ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  โอเค ออกที่สุ่ม เอส อาร์ แล้วก็ออกแกนขา เฮ้ยใช้ได้สูตรนี้ ใช้ได้เลย กดไปหนึ่งครั้งก่อน อ่า แล้วก็กดปุ๊บ กระดูกออกมาเลยไหม ปั๊บปั๊บปั๊บ <laughs> นี่กูจะไม่การันตีสักงานได้ไหมเนี่ย ปุ๊บ โอ้โห กล่องสมุนไพรรัวๆเลย ปั๊บ อือหือ มันไม่เกี่ยวกับสูตรหรอทุกคน เรากดไปทีแล้วว่าห้าดีกว่า เออ ไม่ได้ เออ ให้มันได้อย่างงี้ ให้มันได้อย่างงี้ ไม่ออกหาอะไรเลย โคตรเกลือ โอ้โห เพิ่งชมกิจกรรมไปแบบแมปโอ้โห โอเค ออกเป็น skin นิ่งหลงแล้วครับ ไม่โดนการันตี ออกไวมากนะ แต่ว่าของอื่นเนี่ย โอ้โห ได้น้อยจังวะ ไปกดหนึ่งครั้งต่อครับ ต่อไปเป็นทางด้านของ skin ออสการ์ดีนะครับผมที่ออกอันนี้เป็นอันแรกอะออก skin ไอ้อะไรนะนิ่งหลง นิ่งหลงเนี่ยคาดว่าน่าจะแพงสุดแล้วนะ ออสการ์นี่ก็น่าจะลองลงมา ไปครับต่อห้าใบ แล้วก็ห้าใบไปอีก ห้าใบไปอีก โอ้โห ไม่ออกเลยเหรอวะห้าใบไป โอ้โห ไม่ออก เกลือนะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ ขอตัวมาเยอะๆ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย ตัวขาดแคลนมากเลย โอ้โห ไม่ออกว่ะ กระดูกออสการ์ปั๊บ อือ กระดูกอยู่ไหน กระดูกอยู่ไหน โอ้โห เฮ้ย การันตีปะเนี่ย อือไม่การันตีครับ แต่ก็โดนไม่หนักอยู่ สุ่มอีกสักนิดหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า แล้วก็มีประมาณ เฮ้ยหนึ่งร้อยสิบตั๋ว มีน้อยมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อทั้งหมด โอ้โหหมื่นหนึ่ง <laughs> หมื่นหนึ่งการันตีแน่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาแค่ประมาณสักสองพันพอสามพันไหมสามพันดีกว่าสามพันก็เหลือเก้าพันเพชรใช่ไหม เออสามพันดีกว่า เฮ้ย เออประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเรากดไปต่อกันเลยดีกว่าครับ <laughs> แม่กะว่าจะกดนิดหน่อยมันไม่นิดหน่อยแล้วนะ ไปตอนครับผมกดไปอีกห้าสิบครั้งปั๊บออกไหมกระดูกไม่ออกครับ ออกตั๋ว ออกไหมเอ่ยเฮ้ย กระดูกสีดาวมาแล้วนะ กระดูกสีดาวตัวนี้เป็นอะไรเอ่ยอ๋อเป็นส่วนพวกนี้ดีแล้วดีแล้วไอ้ส่วนตัวนั้นน่ะไม่แทบจะไม่ได้ใช้เลยดีแล้วที่เขาเปลี่ยน <laughs> ไปต่อครับปั๊บ โอ้โห skin ที่หลงได้มาแล้วครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทไอ้หนึ่งพันสองร้อย เพชรโอเค ถือว่าได้ทุนมา นิดหน่อยปุ๊บไม่ออกอีก ปุ๊บไป อือหือไม่ออก อือหือไม่ออกโคตรเกลือ แล้วรอบสุดท้ายเป็นโอ้โห นะ แต้ม lucky มันยี่สิบสี่แล้วดิ อืม ยังไงดีทุกคนยังไงดี เอ่อ เดี๋ยวนะ นี่ขายได้ประมาณพันสองครับ เราก็ขายไปเลย โอเค จะเป็นประมาณนี้ รอบต่อไปเนี่ยได้เป็นออสการ์อย่างแน่นอน ผมขออนุญาตซื้ออีกสัก หนึ่งพัน เพชรก็แล้วกันเนาะ โอ้โห หมดเยอะอยู่นะ หนึ่งพัน เพชร เราจะหมดไปที่ประมาณสิบตัวครับ โอเค ประมาณนี้นะ แล้วเราก็ได้ออสการ์มาคืน เราก็มีอยู่หมื่น หมื่นเหมือนเดิมครับ เอาละ นี่มันเป็นการต่อทุนไง <laughs> เอากดไปต่อครับผม จะได้หรือไม่ ฮึบ อืม ไม่ออก ฮึบ โอ้ย ไม่ออกว่ะ อืม ออกแต่ไส้กรอก เฮ้ย มันไม่ออก มันไม่ได้นะทุกคน มันไม่ได้ เออ เราไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สุ่มไปสักพักนี่มันจะการันตีแล้วนะเฮ้ย <laughs> เอาสักอีกสิบ สิบเหมือนเดิม สิบเหมือนเดิม เฮ้ย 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 ไม่นะ สุ่มไปสุ่มมาทำไมรู้สึกว่ามันจะการันตีอยู่เนี่ย <laughs> ไปต่อครับ ฮึบ อืม ได้เป็น skin ออสการ์มาแล้ว ไปลูกรอบสุดท้าย อือหือ โคตรเกลือครับผม โอเค ไม่ได้นะ เอาเป็นประมาณนี้ก็แล้วกัน โอ้โห โคตรเกลือนะ มาดูกันของในตู้ครับ มีอะไรบ้าง อันนี้เหลืออีกหนึ่งนะ โอเค อ่ะ เอาไว้เป็นประมาณนี้ละกัน ซึ่งถ้าเกิดว่ากระดูกไม่ออกก็ไม่เป็นไร เอาล่ะ ในเมื่อผมไม่ได้ ถามว่ากระดูกชิ้นนี้มันคุ้มไหม ถ้าเกิดว่าเราจะซุ่ม ถ้าเกิดว่าใครไม่ใช่สาย พี วี พี ครับ แนะนำว่าให้มองข้ามไปก่อนเนาะ เพราะอะไรกระดูกชิ้นนี้เนี่ยเหมาะสำหรับ พี วี พี ครับ จะเป็นการล้างสถานะการควบคุมต่างๆ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาเราตีบอสอะไรอย่างนี้ อย่างเช่นแบบตีกระดูกใช่ป่ะ หรือแม้กระทั่งกิจกรรมบอสใหญ่ๆมาแข่งแต้มอันดับกันก็ไม่จำเป็นต้องใช้ออสการ์ครับ เพราะฉะนั้นกระดูกชิ้นนี้นะครับผมถามว่ามีมาแล้วเก่งไหมเก่งครับผม แต่ว่าเรื่องความคุ้มค่าเนี่ยมันยังไม่สุดเท่าไหร่ เพราะว่ามันเน้นไปสาย พี วี พี เราก็รู้กันอยู่แล้วครับ ต่อให้เราเนี่ยจะเป็นสาย พี วี พี ที่เก่งแค่ไหนเราก็แพ้สุลต่านที่เขาเติมเยอะกันอยู่ดี เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นที่เราจะต้องเอากระดูกออสการ์เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราได้มาก็ถือว่าเป็นของแถมละกันนะผมขอให้ทุกคนโชคดีครับ passive หนึ่งแสนปีครับจะเป็นทักษะที่หนึ่งสายสองนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะมีการ buff ไส้กรอกเร้าใจใช่ไหม จะมีการเพิ่มเกจพลังวิญญาณละอ่า แล้วก็มีการเพิ่ม crit rate บ้างละ แล้วก็จะมีการเพิ่ม เอ ที เค จากตัวเองนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีการ buff ให้เพื่อนครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีกระดูกประจำตัว จากปกติเนี่ยจะ buff ได้แค่ชั้นเดียวใช่ไหม รอบแรกครับ มันจะขึ้นเป็นสี่ชั้น ซึ่งสี่ชั้นหมายความว่ายังไง เรา buff ทักษะที่หนึ่งสายสองออสการ์เนี่ยประมาณสี่ครั้ง แล้วค่อยแบบให้ตัวละคร damage เนี่ยไป burst damage โอ้โห บอกได้เลยว่า เอ ที เค นี่โคตรสูง การ buff ครั้งแรกเนี่ยโคตรแรงเลยครับ เอาไป พี วี พี เนี่ยเป็นสาย burst damage ไม่ได้แย่นะครับผม โคตรเก่ง โดยปกติเราไม่มีกระดูกประจำตัว buff แค่ชั้นเดียวผมก็มองว่ามันแรงแล้วนะ แต่อันนี้คือ buff ทีครั้งแรกเนี่ยได้สี่ชั้น เขาบอกไว้ก่อนว่าครั้งแรกเท่านั้นนะ เออ ถ้าเกิดว่าครั้งต่อไปเนี่ยมันจะโกงเกินไป อ่ะ มีแค่ครั้งแรกเท่านั้นครับ แล้วก็ต่อไปครับกระดูกประมาณสี่ดาว ถ้าเกิดว่า turn ของฝ่ายเราเนี่ยติดสถานะควบคุม และสถานะควบคุมของฝ่ายเราเนี่ยมันเป็นสถานะที่ล้างออกได้หรือว่าขับสลายได้นั่นแหละ ก็จะมีการล้างอัตโนมัติครับผม โดยที่มีเงื่อนไขว่าเอาซื้อขาของคุณเนี่ยทักษะที่สี่สายหนึ่งมีมันเป็นไส้กรอกพิษใช่ไหม นั่นแหละมันยังไม่ติด cooldown มันจะทำการล้างให้อัตโนมัติแล้วก็ติด cooldown ครับดังนั้นเป็นข้อเสียสำหรับใครที่อุตส่าห์เก็บดองไว้นะครับผมอย่างเช่นอยากจะเอาไปล้างใน turn อื่นนะครับผมอาจจะยังไม่ได้ล้างมากเนาะใน turn นี้ก็จะเป็นประมาณนั้นก็จะติด cooldown ตั้งสี่รอบนะแต่ถ้าเกิดว่าเราปั้นมาถึงหกดาวอันนี้ก็ตัดปัญหาได้เลยเนาะเมื่อเราเนี่ยใช้ไส้กรอกพิษนอก turn นั่นก็คือให้มันล้างอัตโนมัตินั่นแหละโดย skill cooldown ของไส้กรอกพิษเนี่ยก็จะลดลงประมาณสาม turn อ่ะดังนั้น skill cooldown ของไส้กรอกพิษมันอยู่เท่าไหร่มันอยู่ประมาณสี่ turn ครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีการล้างนอก turn มันก็จะลด cooldown ไปสาม turn ซึ่งมันก็จะเป็นแบบว่าล้างได้ทุกๆ turn นั่นเองอ่ะมันก็จะเหลืออีกหนึ่ง turn ใช่ไหมดังนั้นมันก็จะไม่ได้ล้างทุกรอบครับก็ต้องรอ turn ออสการ์ปุ๊บให้ cooldown มันหายอ่ะหายเสร็จก็จะมีการล้างในแต่ละ turn แต่ละ turn ก็บอกได้เลยว่าล้างแบบฟรีๆล้างแบบ auto กันเลยทีเดียวเชียวครับบอกได้เลยว่าเอาไป พี วี พี เก่งครับแต่ถ้าเกิดว่าเอาไปลงแบบว่ากิจกรรมอะไรต่างๆนะครับผมตอนนี้ก็ไม่เคยเห็นใครหยิบออสการ์เอามาเล่นนะเอาล่ะก็จะมีเป็นประมาณนี้ครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากรู้เกี่ยวกับกระดูกวิญญาณก็ประกอบการตัดสินใจได้เลยครับกระดูกชิ้นนี้เป็นกระดูกของสาย พี วี พี ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ใช่สาย พี วี พี อยู่แล้วตัดทิ้งไปครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของของรางวัลกันเลยดีกว่าครับผมนี่ก็จะได้แบบที่สุ่ม เอส เอส อาร์ ขอละมาแบบดีๆได้ไหมอืมกูลง <laughs> กูลงมีห้าดาวแดงแล้วก็จะลุ้นทำไมวะในเมื่อมีทุกอันแล้ว <laughs> เออแปลกว่ะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ก็แล้วกันทุกคนพอผมขายเนี่ยก็น่าจะได้ประมาณ เก้าพัน ใช่ไหมเก็บใหม่ครับโอ้โห เสียเม็ดไปเยอะก็ยังมีเวลาให้ผมเก็บอีกประมาณสักสองวันไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าโอ้ยมีตรงนี้ด้วยชิปกระดูกวิญญาณนี่ได้มาอยู่กระดูกวิญญาณหนึ่งอันสองอันโอ้โหออกแต่สายปีกเลยอ่ะสามอันครับผมได้มาประมาณสามอันแล้วและถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ Goodbye ครับท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง Yes you're on my way fuck you bitch ว่า กูไปสักทีไอ้สัสมึงว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง